สวัสดีครับ โปรแกรม JAMOVI วันนี้เราจะพูดถึงแบบจำลองสมการโครงสร้างแบบอิทธิพลเส้นทางอย่างง่ายนะครับ หรือ Simple Path Analysis ในโมเดลที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นลักษณะ SEM ที่เลียนแบบ Simple Regression กับ SEM ที่เลียนแบบ Multiple Regression นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของระเบียบวิธีวิจัยของนักวิเคราะห์หรือนักวิจัยบางท่านนะครับถ้าเราเห็นโมเดลที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักวิจัยมือใหม่ที่เริ่มต้นใช้ SEM นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ SEM ที่ใช้เลียนแบบ Simple Regression กับ SEM ที่ใช้เลียนแบบ Multiple Regression นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเรียกว่าเป็น SEM ที่เป็นลักษณะแบบ Simple Path Analysis นะครับก็คือมีอิทธิพลทางอ้อมเพียงแค่ 1 เส้นทางนะครับมีอิทธิพลทางอ้อมเพียงแค่ 1 เส้นทางก็คือตัวนี้นะครับเป็นลักษณะแบบโมเดลง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับเราก็จะใช้ SEM นะครับที่เป็น Interactive นะครับโมเดลนี้กำหนดว่าปัจจัยภายนอกนะครับมีอยู่ 1 อันนะครับ ปัจจัยภายนอกก็คือ play นะครับตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น play นะครับส่วนปัจจัยภายในนั้นมี 2 ครับ มี useful นะครับอันที่ 1 นะครับแล้วก็ตัวที่ 2 นั้นก็คือ inform นะครับ inform นะครับ information นะครับ ผมเขียนสั้นๆว่า inform ทีนี้นะครับเราก็มากำหนดนะครับเป็น endogenous model นะครับ ตัวนี้นะครับประกอบด้วยนะครับ play ส่งผลต่อ useful แล้วก็ inform นั้นส่งผลด้วย useful นะครับ เป็นลักษณะแบบ simple path analysis นะครับ เป็นแบบ simple path analysis ตัวนี้จะเริ่มมี indirect effect แล้วนะครับ โมเดลนี้มีลักษณะเป็น indirect effect แล้วนะครับ ดังนั้นตัวนี้เราจะสามารถเลือกได้นะครับมันจะเริ่มมีอิทธิพลทางอ้อมแล้วนะครับ แล้วก็ผมขอเป็นนะครับ path diagram ส่วนตัวนี้ก็แล้วแต่เรานะครับผมดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นนะครับ ถามว่าผ่านไหมนะครับอันนี้ประมาณ 2 นะครับ ดูค่า MI ดูดินะครับ เขามี MI นะมี output option นะครับ ขอดู MI ด้วยนะครับ เส้นทางก็ sig นะครับ อิทธิพลทางอ้อมมีไหมนะครับพอเราติ๊กไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย นะครับ indirect effect นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ indirect effect ซึ่งก็ sig ครับ เส้นทาง sig นะครับ มีค่า MI ก็คือจาก useful ไปที่ inform จาก inform ไป นะครับinform ไป pay useful ไป inform นะครับ เดี๋ยวดูก่อน นะครับ มีอิทธิพลทางตรงครับ ครับเขาแนะนำให้เพิ่มอิทธิพลทางตรงนะครับ อิทธิพลทางตรงจากไหนอ่ะ นะครับ จาก pay นะครับไปที่ inform นะครับ จาก pay ไปที่ inform นะถามว่า inform มา pay ได้ไหมนะครับ ถ้าเรามีวรรณกรรมรองรับนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับ อาจารย์นะครับบางท่านบอกว่านะครับ play with data นะครับให้คุณไปเล่นกับข้อมูลก่อนนะครับเล่นกับข้อมูลก่อนนะครับ ส่วน information แล้วก็ทำให้มาสู่ถึง play เนี่ย มันยังไม่มีวรรณกรรมรองรับนะครับ แต่ play ไปที่ inform นี้ได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับเราก็จะต้องส่ง ตัวอะไรครับ โมเดลนะครับที่เป็นตัวนี้นะครับ inform ตัวนี้ต้องใส่คำว่า play เข้าไปด้วยครับ นะครับทีนี้ลองปรับโมเดลดู นะครับ คราวนี้นะครับโมเดล 0.07 อันนี้ผ่านแล้วครับ โมเดลผ่านแล้วนะครับ เราต้องการ 0.5 นะครับ p value 0.5 Ramsey ก็ได้ครับ ตัวชี้วัดอื่นผ่านหมดนะครับ อิทธิพลเส้นทางนะครับ sig ทุกเส้นนะครับ sig ทุกเส้นทาง direct effect sig นะครับ มาตรวัดผ่านนะครับ แล้วก็นะครับ ตัวอะไรครับ ตัวอิทธิพลทางอ้อมนะจาก pay ไป useful ไป inform ก็ sig ครับ ค่า MI ก็มีให้ปรับนะครับ จาก inform 2 ไป inform 3 นะครับ inform 2 ไป inform 3 นะครับ inform 2 นะครับ อันนี้ค่า MI นะครับ inform 2 กับ inform 3 inform 2 inform 3อ่ะเราก็ดูนะครับ โมเดลดีดขึ้นเห็นไหมครับ ผ่านแล้วนะครับ ผ่านสวยๆครับ เมื่อกี้ก็ ก็เกือบนะครับ เมื่อกี้จำไม่ได้เท่าไหร่ แต่ตัวนี้ผ่านแบบฉลุยแล้วนะครับ ก็คือมากกว่า อ๋อ เมื่อกี้ 0.7 อันนี้ 0.07 นะครับ ตัวนี้ 0.2 นะผ่านฉลุยแล้วนะครับ direct effect sig direct effect sig นะครับ มาตรวัดผ่านนะครับ แล้วก็ตัวอิทธิพลทางอ้อมก็ผ่านนะ sig นะครับ เป็น positive นะครับ ค่า MI ไม่ปรับแล้วนะ โมเดลผ่านแล้วไม่ปรับแล้วนะครับ ก็จะเป็นโมเดลแบบนี้นะครับเราก็เรียบร้อยครับสำหรับการวิเคราะห์ SEM แบบอิทธิพลเส้นทางอย่างง่ายนะครับ ก็คือเป็น SEM แบบนะ Simple Path Analysis นะครับก็ไม่ยากนะครับเราเริ่มต้นจากง่ายๆก่อน <laughs> นะครับท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ